ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่คฤหาสน์ของเหล่าแวมไพร์แกเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยนะวันนี้แหละจะเป็นวันตายของแก นี่แกอย่าวอกแวกสิอย่าเข้าแบบนั้นเราต้องเข้ามันแบบพร้อมกันนะไม่อย่างนั้นเลยก็เราจะโดนไอ้เฉินเป๋าซางข่าเอาไอ้เฉินฟางรับไปซะหมัดเปลวเพลิง ก็ดีงั้นแกก็เข้ามาเลยท่านราชาท่านน่ะจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่า ในตอนนี้พลังของเฉินฟางและพลังของท่านราชาได้ปะทะกัน แต่หมัดของท่านราชาก็มิอาจเทียบเคียงพลังของเฉินฟางได้อะไรกันวะแม่งเอ้ย ท่านราชาผมมาแล้วครับท่านจะไม่สู้โดดเดี่ยวอีกต่อไป เอ๊ะอะไรกันไอเฉินเป๋าซางมันรับดาบฉันด้วยมือเปล่าอย่างนั้นล่ะบ้าไปแล้วไอ้บัดซบ นี่ร่างกายของมันทำด้วยอะไรกันเนี่ยมันสามารถรับดาบในตำนานของฉันได้แม่งเอ้ย <laughs> พวกแกน่ะมันโง่จริงๆโง่ที่คิดว่าจะชนะฉันได้ ท่านราชาครับเราจะทำยังไงต่อไปดีในตอนนี้พลังของพวกเรามันจะไม่ไหวแล้วนะครับท่านเราต้องรีบเผด็จศึกไอ้เฉินเป๋าซางซะเราอาจจะตายก่อนที่พวกเราจะฆ่ามันได้นะครับท่าน วันนี้แหละไอ้เฉินเป๋าซางพวกเราทุกคนจะฆ่าแกให้ได้แกตายซะ และหลังจากนั้นพลังของเฉินฟางได้พุ่งตรงไปหาพวกเราแวมไพร์อะไรกันเนี่ยไอ้เฉินนี่แก ไอ้เจ้าคนอ่อนแอลิอาจจะมาสู้พวกข้าอย่างนั้นเหรอไอ้เฉินเป๋าซาง และในตอนนี้พลังของท่านราชาได้พุ่งตรงไปหาเฉินฟางอีกครั้งแต่เฉินฟางก็สามารถรับการโจมตีของท่านราชาได้ แม่งเอ้ยฉันต่อยไอ้เฉินเป๋าซางไปแต่มือของฉันกลับต้องพังพินาศซะเองบัดซบ และเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าพวกแกน่ะอยากจะหนีอย่างนั้นเหรองั้นแกก็หนีไปซะฉันเนี่ยแหละจะส่งพวกแกทุกคนลงนรกเองเอ๊ะอะไรกันเนี่ย พวกแกจงดูซะว่าฉันกับแกมันอยู่ระดับไหนกันพวกแกจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของฉันรับไปซะ พวกแกทุกคนต้องชดใช้สิ่งที่ทำกับครอบครัวของฉัน ศึกครั้งนี้น่ะมันยังไม่จบหรอกนะตายซะ อย่างนั้นเหรอแกหรือฉันจะตายก่อนกันล่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเอาล่ะทุกคนจงรวบรวมสมาธิแล้วยิงพลังใส่ไอ้เฉินเป๋าซางมันเลย ในตอนนี้เฉินฟางได้พุ่งตรงไปหาพวกเหล่าแวมไพร์ ร่างกายของเฉินฟางนั้นได้เชื่องช้าลงอย่างมากเพราะพลังของพวกเหล่าแวมไพร์มันคือพลังในตำนานที่สามารถทำให้คนธรรมดาแก่ชราลงได้ นี่ทุกคนถอยก่อนเร็วไอ้เฉินเป๋าซางมันเชื่องช้าลงแล้วตอนนี้ล่ะ อย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วยคำสาปของพวกมันสามารถทำให้ร่างกายของฉันแก่ชราลงได้ อย่างนั้นเองสินะ แต่ด้วยพลังระดับของฉันกับแกมันต่างชั้นจนเกินไป แกน่ะเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆ อะไรกันท่านเฉินเขาได้รับบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ไม่ดีแน่ๆ และหลังจากนั้นพวกแวมไพร์ได้ใช้พลังของเขาโจมตีใส่ทางเฉินฟางแบบไม่หยุด ในตอนนี้ร่างกายของเฉินฟางได้รับบาดเจ็บอย่างมาก คำสาปของพวกเหล่าแวมไพร์นั้นสามารถแทรกซึมเข้าร่างกายของเฉินฟางได้ ไอ้เฉินฟาง ตอนนี้น่ะความเร็วของแกและพลังการโจมตีมันลดลงอย่างมาก แกจงรู้เอาไว้ซะว่าแกไม่มีทางชนะพวกเราได้ นี่แกทำให้ฉันโกรธแล้วนะ เอาล่ะ จงออกมาซะ พลังของฉัน พลังเปลวเพลิงอัคนีจงแผดเผาทุกอย่างที่ขวางทางเฉินเป๋าซางผู้นี้ โถ่เว้ยไอ้เปลวเพลิงอัคนีของไอ้เฉินเป๋าซางมันรุนแรงจริงๆ ไอ้เปลวเพลิงเฮงซวยเอ้ย เอาล่ะ จงเปิดออกมา พลังคำสาป แกคิดว่าไม้เท้าของแกจะหยุดการโจมตีของฉันได้อย่างนั้นเหรอ ตายซะ ท่านเฉินสู้ๆนะฆ่ามันให้ได้เลย ตอนนี้พลังของเฉินฟางและพลังของพวกเหล่าแวมไพร์ได้ปะทะกัน การระเบิดนั้นรุนแรงอย่างมาก โถ่เว้ยถ้าเป็นแบบนี้ฝั่งเราต้องตายแน่ๆ เอาละจอกโลหิตเนี่ยนะคือจอกโลหิตในตำนานของพวกเราเลยนะ แกต้องชดใช้ไอ้เฉินเป๋าซาง ตอนนี้นะฉันสัมผัสได้ว่าพลังของไอ้เฉินเป๋าซางมันอ่อนตัวลง เราต้องรีบฆ่ามันให้ได้ นี่ทุกคนดูนั่นสิศิษย์ของไอ้เฉินเป๋าซางมันพ่ายแพ้ไปแล้วฆ่ามันซะ แกน่ะไม่ได้เก่งเหมือนปากเลยนะซาน แกตายซะ ในที่สุดพวกเราแวมไพร์อย่างพวกข้าก็ชนะแกได้สักที นี่พวกแกกล้ามากที่ทำลูกศิษย์ของข้า แกจงเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยนะ อย่างน้อยถ้าฉันฆ่าพวกแกได้ คนนับพันก็จะไม่ตาย จอกศักดิ์สิทธิ์ของพวกแกมันแข็งแกร่งก่อจริง แต่เฉินเป๋าซางผู้นี้จะเป็นคนปิดชีพพวกแกเอง เลือดอันมหาศาลของพวกแกมันต้องใช้กันเท่าไหร่เชียวถึงจะชนะฉันได้ ไอ้เฉินฟางถึงตอนนี้แกก็ไม่สามารถร้องขอความเมตตาจากพวกข้าได้ พวกข้าจะฆ่าแกให้เหมือนกับฆ่าพ่อแกยังไงล่ะ ท่านเฉินระวังตัวด้วยนะ ไอ้เฉินเป๋าซางลูกศิษย์ของแกน่ะจะตายแหล่อยู่แล้วยังจะห่วงต่อสู้อีกนะ ฝั่งแวมไพร์ของพวกเราคือผู้คุมชะตาของโลกใบนี้ แกน่ะจงตายซะ ฉันจะเด็ดหัวลูกศิษย์ของแกนับบัดนี้ และฉันฟางได้พูดขึ้นมาว่า นี่แกจะไม่ถอยใช่ไหม ได้ งั้นแกก็เตรียมตัวเตรียมใจซะ เอาละพลังของฉันจงเปิดออกมา ท่านอาจารย์ ผมคงต้องใช้พลังของท่านในการฆ่าพวกมันนะครับ ขอโทษท่านจริงๆ ที่เฉินเป๋าซางผู้นี้ต้องขอท่านอีกรอบ นี่ระวังตัวด้วย ไอ้เฉินเป๋าซางมันจะเรียกเกาะทองออกมา อย่าให้มันเรียกเกาะทองออกมาได้ ทุกคนฆ่าไอ้เฉินเป๋าซางซะ ไอ้บ้าเอ้ยอะไรกันวะสายฟ้าของไอ้เฉินเป๋าซางมันคือบาเลียที่รอบล้อมพลังของมันไว้เราไม่สามารถโจมตีใส่มันได้เลย พระเจ้าเมื่อเดือนที่แล้วไอ้เฉินเป๋าซางไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยนะแล้วมันทำอย่างไรถึงแข็งแกร่งได้ถึงระดับนี้ แม่งเอ้ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกแกทุกคนจะทำให้ฉันโกรธได้ถึงขนาดนี้จะทำให้ฉันต้องใช้พลังของอาจารย์อีกครั้งพวกแกทุกคนน่ะไปชดใช้ความผิดซะโทษฐานที่มาเหิมเกิมกับเฉินเป๋าซาง รับไปซะฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์ ลำแสงมรณะทุกคนโจมตีมันซะอะไรกันเนี่ยมันมีบาเลียอีกเหรอมันมีกี่ชั้นกัน ท่านครับหลบเร็วไอ้เฉินเป๋าซางมันเรียกฝ่ามืออรหันต์ออกมาแล้วโถ่เว้ยฝ่ามืออรหันต์ของมันรุนแรงจริงๆท่านครับผมขอสาบานด้วยเกียรติของแวมไพร์จะเด็ดหัวไอ้เฉินเป๋าซางมาให้ได้แกน่ะมันโง่เง่าเต่าตุนจริงๆที่คิดว่าขวานแค่นั้นจะฆ่าฉันได้อย่างนั้นเหรอรับไปซะหมัดยูหลงและหลังจากนั้นขวานโลหิตของพวกเหล่าแวมไพร์และหมัดยูหลงของเฉินฟางได้ปะทะกันแต่ขวานของเขาก็ไม่สามารถต้านพลังของเฉินฟางได้อะไรกันเนี่ยไม่นะไอ้เฉินเป๋าซาง ในตอนนี้ราชาได้เหงื่อตกนี่แกอยู่ระดับสวรรค์แล้วอย่างนั้นเหรอไอ้เฉิน ระดับสวรรค์อย่างนั้นเหรอมันน้อยไปฉันน่ะไปอยู่จุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้แล้วพวกแกมันโง่ตั้งแต่แรกที่คิดจะมาสู้กับฉันพวกเราหนีกันเถอะไอ้เฉินเป๋าซางมันอยู่จุดสูงสุดพวกแกจะหนีไปไหนตายซะ แม่งเอ้ยแกนี่กัดไม่ปล่อยจริงๆอาวุธเวทมนต์ของแกก็ไม่เลวเลยนะฉันจะฆ่าแกให้ได้รับไปซะ ในตอนนี้ฉันฟางสามารถรับมีดของพวกเหล่าแวมไพร์ได้อะไรกันไม่ และหลังจากนั้นฉันฟางได้พุ่งตรงไปซัดไปที่ท้องของพวกเหล่าแวมไพร์ร่างกายของเขาได้ขาดสะบั้น ท่านราชาท่านจะหนีไปไหนตายซะไม่ไม่นะไอ้ฉันเป๋าซางฉันคือราชาเลยนะไอ้บัดซบ และหลังจากนั้นท่านราชาเขาได้ใช้พลังของเขาเฮือกสุดท้ายมันคือพลังจอกศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทำให้ท่านราชาหายตัวไปได้ท่านราชาของพวกเหล่าแวมไพร์สามารถลอดเนื้อมือของเฉินเป๋าซางไปได้ และภาพก็จะตัดกลับมาที่เหล่าของลูกศิษย์นี่ท่านราชาหนีไปแล้วแล้วพวกเราจะทำยังไงต่อกันดีเนี่ยแม่งเอ้ยท่านเฉินฟางท่านชนะแล้ว ท่านเฉินคะจะให้ฉันจัดการกับคนพวกนี้อย่างไรดี ท่านครับท่านใจเย็นก่อนได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยฝั่งเราน่ะอยากจะยุติความขัดแย้งในครั้งนี้นะครับท่านเฉิน พวกแกน่ะโจมตีฉันก่อนนะแล้วพวกแกจะให้ฉันไว้ชีวิตพวกแกอย่างนั้นเหรอท่านเฉินท่านฟังผมก่อนสายเลือดของพวกเรามีคนดีอยู่ด้วยนะครับฟังพวกเราก่อนนะเรายังไม่อยากตายถ้าท่านอยากได้อะไรเราจะให้ท่านหมดเลยนะครับท่านเฉิน ก็ได้ แกน่าจะให้ฉันหมดเลยอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันก็จะไม่ฆ่าแกหรือกันนะ ฉันจะให้ลูกศิษย์ของฉันฆ่าพวกแกทีละคน ไอ้บัดซบไอ้เฉินฟาง นี่แกพูดจาไม่รู้เรื่องจริงๆ เอาละแค่ลูกศิษย์ของแก พวกเราก็สามารถเอาชนะได้อยู่แล้ว ทุกคนฆ่ามันเลย และภาพก็จะตัดกลับมาที่เฉินฟาง เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ฉันน่ะขอโทษนะ ที่ไม่สามารถปล่อยพวกแกไปได้ แต่พวกแกฆ่าคนมาเยอะจนเกินไป ฉันต้องลงทัณฑ์พวกแก พลังดูดซับ ไอ Demon Lord มันทำลายครอบครัวของฉัน แล้ววันนี้ฉันจะใช้พลังของตัวเองในการไล่คำสาปให้พวกแกบ้าง พวกแกจะได้รู้ว่าครอบครัวของฉันโดนอะไร คำสาปโลหิตเจ็ดชั่วโคตรจงออกมาคำสาปนี้มันจะแผดเผาพวกแกเหมือนตระกูลวูเจินที่ฉันเคยล้างบางไป จงรับไปซะไม่ว่าพวกแกจะหนีไปไหนสุดขอบจักรวาลฉันคนนี้ก็จะแผดเผาร่างกายของแกด้วยคำสาปเวทมนต์ สุดท้ายราชาของพวกแกก็จะตายด้วยคำสาปของฉันเหมือนที่ฉันกำลังจะฆ่าพวกแก แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่มันพลังที่ชั่วร้าย พลังที่ชั่วร้ายมันออกมาจากลมหายใจจากเปลวเพลิงทมิฬนี่มันอะไรกันมันยังหลงเหลือพลังแบบนี้อยู่อีกเหรอ ด้วยความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้ฉันไม่สามารถทำลายคำสาปของพวกเหล่าแวมไพร์ได้ฉันคงต้องฝึกสมาธิให้แข็งแกร่งกว่านี้แล้วสินะต่อให้พวกมันจะมาด้วยทางไหนฉันก็จะรับมือให้ได้หลังจากสงครามนี้ฉันคงจะได้พบกับคนเก่งอีกมากมายฉันจะประมาทไม่ได้อีกต่อไปในตอนนี้ฉันฟางได้ล้างตระกูลเหล่าแวมไพร์ยกเว้นราชาที่สามารถลอดเนื้อมือของฉันเป๋าซางไปได้